สวัสดีค่ะ ฝนอีซูซุสุพรรณค่ะ วันนี้นะคะ ฝนจะพามาชมรถรุ่น FRR นะคะ รถตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 ช่วงความยาวในการต่อตัวถังให้ลูกค้าเลือกนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ถ้าลูกค้าจองรถนะคะ จะแถมสติกเกอร์ตกแต่งหัวเก๋งนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 16 ลาย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวฝนจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะ ว่ามีลายไหนบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจรถไปใช้ในธุรกิจนะคะ ก็ติดต่อหาฝนได้ค่ะ 0865628682 ค่ะ ขอบคุณค่ะ